ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับก็พบกับกลยุทธ์ประจำสัปดาห์นะครับจากฝ่ายวิจัยหลักทรัพย์บัวหลวงเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับประจำสัปดาห์ของวันที่ สิบสาม นะครับถึง สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ สองห้าหกหก นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของกลางเดือนมีนาคมแล้วนะครับ แล้วก็สัปดาห์นี้นะครับเมื่ออ่าเมื่อวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้เจอกับข่าวนะครับที่เป็นถือว่าเป็นข่าวสะเทือนตลาดไปทั่วโลกนะครับในกรณีของ เอส วี บี Bank นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาบอกวางแผนกันว่ายังไงบ้างนะครับอย่างเช่นที่เราได้เคยให้นักลงทุนได้มีการลดพอร์ตถือเงินสดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับตั้งแต่ปลายมกราเป็นต้นมาแล้วก็ถือว่าตรงนั้นก็ค่อนข้างมาถูกทางนะครับแล้วก็เราเห็น flow ต่างชาติต่างๆเนี่ยมันมีการทยอยไหลออกไปแล้วนะครับแล้วก็คิดว่ามันเริ่มเป็นสายที่ยังไม่ค่อยดีนะครับเราก็เลยไม่ได้รีบเก็บหุ้นอะไรมากนะครับซึ่งตรงนั้นก็ทำให้เงินสดของตัวพอร์ต Tactical เราเองก็ยังเหลือค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ถ้านักลงทุนตามเรื่องของคำแนะนำมานะครับก็จะพบว่ายังมีเงินสดยังเหลือกันอยู่นะครับทีนี้พอมันเป็นประเด็นลบที่มันเป็นการแรงกระแทกมาขนาดนี้นะครับแล้วก็มีการเฉลยเรื่องของตัว เอส วี บี Bank ออกมาแล้วเนี่ยแล้วก็ หลายคนนะครับก็อาจจะไปมองถึงว่าทางเฟดเองนะครับหรือหรือกระทรวงการคลังสหรัฐเองหรือหน่วยงานต่างๆเนี่ยมีการเข้าควบคุมจัดการอย่างรวดเร็วนะครับให้มันจบภายในก่อนเปิด session วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับทำให้ ในแง่ของตัวตลาดหุ้นเองนะครับก็อาจจะ อาจจะมองถึง Impact ที่อาจจะไม่ได้มากหรือว่าบานปลายเหมือนกับปี สองพันแปด นะครับที่หลายๆคนก็มีการพูดไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของประเด็นเหล่านี้เราก็คิดว่ามันน่าจะยังไม่ต้องรีบกลับไปช้อนซื้อหรือว่าไปเก็บหุ้นนะครับจาก Panic Sell แล้วคิดว่า Bottom แล้วก็เก็บหุ้นกลับขึ้นมาทันทีอะไรประมาณนี้นะครับเราอาจจะไม่ได้ รีบกลับเข้าไปช้อนนะครับเพราะว่ากลัวจะไม่ทัน ขึ้นรถทัวร์นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะอาจจะเป็นกลายเป็นรถทัวร์อาจจะคว่ำอีกรอบก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ปัจจัยต่างๆมันก็ยังดูคาราคาซังอยู่บ้างนะครับอาจจะมีเรื่องใหญ่ๆที่ชัดเจนแล้วนะครับแต่ว่าในแง่ของผลกระทบ real sector เองเราก็ยังเบาใจไม่ได้นะครับก็ต้องอาจจะต้องรออีกสักระยะแล้วกันนะครับสำหรับตัวกรณีผลกระทบจากพวก เอส วี บี Bank อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็ดังนั้นกลยุทธ์ประจำสัปดาห์นี้เราก็เลยคิดว่าชิดซ้ายปลอดภัยไว้ก่อนนะครับหลังจากที่เราให้ ยูเทิร์น มาแล้วนะครับแล้วก็อาจจะ ยูเทิร์น ผิดป้ายไปหน่อยแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับก็ให้ชิดซ้ายกันไปก่อนนะครับแล้วก็ เรื่องเรื่องของการเก็บเงินสดต่างๆก็ยังคงอยู่นะการทยอยซื้อหุ้นนะครับที่เรามีการเหยียบขาไปบ้างบางตัว แมคโคร ซี พี โอ หรือว่าหุ้นกลางเล็กแบบ โอ ที โอ แล้วก็มีการแนะนำเพิ่มมีนาเข้าไปเนี่ยก็ถือว่ายังเป็นอยู่ในหุ้นกลุ่มที่ปลอดภัยจากผลกระทบของตลาดในช่วง ที่ผ่านมานี้อยู่นะครับดังนั้นส่วนใหญ่เรามีเงินสดแล้วก็มีหุ้นที่มันรอดปลอดภัยตรงนี้นะครับเราก็ค่อนข้างเบาใจละนะครับแล้วก็คิดว่าการที่จะรีบซื้อหุ้นก็ยังไม่ได้รีบในช่วงนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูสัญญาณกันอีกทีแล้วกันนะครับว่าการโหลดหุ้นเข้าพอร์ตหรือการที่จะกลับมาลุยของตลาดอีกครั้งเนี่ยมันน่าจะเป็นช่วงไหนนะครับตอนนี้ก็เลือกหุ้นที่เป็นแนว local play นะครับหลบจากพวกกลุ่มแบงก์กลุ่มพลังงานต่างๆนะครับที่เป็นหุ้นหน้าหุ้นของต่างชาติเนี่ยออกมาเป็น local play นะครับหรือว่าเป็นหุ้นกลางเล็ก ที่นักลงทุนรายย่อยหรือว่านักลงทุนในประเทศเนี่ยเล่นกันอยู่แล้วนะครับอาจจะเป็นที่พักเงินที่ดีก็ได้ในช่วงเวลาตลาดแบบนี้นะครับอย่างเช่นพวกหุ้น โอ ที โอ มีนาอะไรพวกนี้ที่เราเคยแนะนำไปก่อนหน้านี้เป็นต้นนะครับ สำหรับหุ้นแนะนำประจำสัปดาห์นะครับจากฝ่ายวิจัยที่คัดขึ้นมานะครับก็มีตัว Advance นะครับ คอมเซเว่น แล้วก็อมตะนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เราก็มีประมาณนี้นะครับก็อยากจะให้ติดตามกันแล้วกันนะครับอาจจะเป็นสัปดาห์ที่ตลาดมีความผันผวนค่อนข้างมากนะครับการติดตามประเด็นต่างๆนะครับที่เราจะเสิร์ฟให้เรื่อยๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ